<laughs> เอาคริสก่อนละกันค่ะ จริงๆจริงๆสำหรับคริสคริสต้องบอกอย่างนี้ว่า คริสรู้เรื่องคนแรกๆเนาะก็แต่ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นผู้เสียหายอะค่ะแต่ก็ให้กำลังใจทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ ใครมีอะไรจะปรึกษาหรือว่าใคร ต้องการที่รองรับน้ำตาเราก็อยู่ให้คำปรึกษาได้ค่ะแต่จริงๆพอเรื่องมันใหญ่เกินให้คำปรึกษาแล้วเราก็ได้แต่ให้กำลังใจแหละ
อย่างสภาพจิตใจเจนเป็นไงบ้างเพราะว่าเราอาจจะพูดมาหลายครั้งนะวันนี้มันกลับมายังหรือว่ามันยังไงบ้าง
มันยากที่จะ ร้อยอะค่ะ
อืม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 
พี่มันเป็นอย่างนี้ค่ะคือทุกคนน่ะ
อืม
รักเขาเขาเป็นคนที่น่ารักรวมถึงขนาดคริสไม่ได้อยู่
อืม
มา 7-8 ปีเนาะคริสเพิ่งกลับเข้ามาแต่คริสจำได้ว่าความน่ารักของเขาคืออะไรคริสไม่สามารถ imagine ได้เลยว่าเพื่อนๆที่โดนหักอกอ่ะเขาจะรู้สึกเจ็บปวดขนาดไหนสิ่งที่คริสทำได้ก็แค่ถามเขาแหละว่า
อืมอืม
ไหวไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมอืมอืม
เรื่องอื่นก็ให้เป็นเรื่องของตำรวจหรือเรื่องของอะไรทนายอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยค่ะแต่เรื่องของจิตใจมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะเจนเนาะ
อืม อืมอืมอืม
อย่าร้องไห้ค่ะ <laughs> ไม่ร้องค่ะ
เพราะหลายคนเป็นห่วงเจนเพราะว่าด้วยความที่เราก็เห็นว่าเจนสนิทกับเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันมาโดยตลอด
เจนนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
คริสว่าคือเจนนี่สนิทที่สุดทุกคนเห็นอยู่แล้วล่ะแล้วก็สนิทแบบ เหมือนมันนอนทับกันเลยอ่ะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจเออ
<laughs> แต่ว่าอย่างคนอื่นๆนะคะจะบอกว่าไม่สนิทก็ไม่ได้นะคะคือคนอื่นก็สนิทเขาก็เสียใจเท่าเทียมแหละค่ะค่ะ
อืม อืมอืมไม่งั้นพี่ถามเลยความเป็นแก๊งนางฟ้าณวันนี้มันคือยังไง
จริงๆคำว่าแก๊งนางฟ้าอันนี้คือคริสคิดว่าทุกคนน่ะขอบคุณพี่ๆมากที่ให้ชื่อซะเพราะเลยแล้วก็ เหมือนเรียกให้มันเป็นรวมๆกันเมื่อประมาณแบบ10 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้คำว่ากลุ่มเพื่อนอ่ะมันก็คือกลุ่มเพื่อนจริงๆจะมีคนเข้าไปออกมาความรักที่ใครให้กับใครอ่ะมันก็คือเหมือนเดิมแหละค่ะ
อืมอืมอืม อืมณวันนี้เราฮิวใจกันยังไงบ้างในส่วนที่เหลือ
เนาะเจนเนาะ ในส่วนมีพี่ในส่วนที่เหลือไม่สิ
ไม่ในส่วนของเออเออ
ในแก๊งของเรา
ก็จริงๆจริงๆก็ปกตินะคะทุกคนคริสว่าพยายามใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดเพื่อที่จะให้เขาดำเนินชีวิตไปแบบไม่ซึมเศร้าอ่ะ
อืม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 
เรื่องมันหนักนะสำหรับทุกคนน่ะคือจะโดนเยอะโดนน้อยหรือว่าจะ
อ่ะใช่
ต่อให้เหมือนเจนเคยพูดว่าต่อให้เป็นบาทเดียวเขาก็เสียใจอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องสตังค์อย่างเดียวละมั้งใช่ไหมสำหรับพวกเขาเท่าที่คริสฟังมานะ
อ่าใช่
ก็ประมาณนี้
มันคือความผูกพัน
แล้วก็
อืม
พี่เจนแข็งแรงหรือยังคะ
เออนะวันนี้เราเป็นยังไง
ดูดีพี่เจนครับแฟนๆให้กำลังใจเยอะมากเลยพี่เจนมีอะไรอยากจะพูดถึงไหม
ก็ ส่งต่อกำลังใจให้คุณนานาด้วยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆวันนี้มันก็เจ็บกันทุกฝ่าย
หมดใช่
อืมอืม
ก็ จริงๆอยากให้มันมี solution ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนแหละค่ะให้ไม่
อ่าอ่าอ่า
แต่ทุกคนเขาก็ต้องใช้ชีวิตต่อให้ดีที่สุดอะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเขา ซึมเศร้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะใช้ชีวิตยังไงลูกเขาจะเป็นยังไง
อืมอืมอืม
นี่ก็มีลูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คงต้องพยายามทำตัวให้ปกติที่สุด
อ่า มันคือไม่ได้อยากให้ไปกดดันหรือว่าไป
จริงๆเขาก็คงกดดันตัวเองกันอยู่แล้วล่ะค่ะ <chuckles> ค่ะ
อื ม
ขออนุญาตถามว่ามีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยังอะคะ
พี่เจนค่ะหลายคน
ใครคะ
กับพี่นานาเอง
ที่พี่นานาขอโอกาสกับพี่เจนนะคะอยากแบบว่าให้เพื่อนรับโทรศัพท์สักครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
ก็มีพี่มีน้องเลขารับแล้วอะค่ะ เจนว่าวันนี้เจนยังไม่ได้เหมือนใจหัวใจเจนอะพี่มันแหลกอยู่อะ
อืมแต่ว่าคือขอเวลาดูแลหัวใจตัวเองก่อน
เจนก็ เนี่ยเจนก็คุยกับคริสคือแบบ ส่วนมากเราจะคุยกัน
อืมอืม
เรื่องอื่นอะไรเงี้ยเราจะไม่ mention เรื่องนี้เพราะว่า มันบอบช้ำจริงๆ
ทุกคนเขาแบบที่ทุกคนเห็นว่าทุกคนทำไมใช้ชีวิตยังยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆเขาก็พยายามจะให้ตัวเองยิ้มได้ทุกวันเหมือนกันเพื่อที่จะใช้ชีวิตต่ออะ
ข้างใน อืมซึ่งในมุมของคนเสียใจกันทุกคน
อืม ใช่พี่
โอเค
<chuckles>
โอเคไหม
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ได้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เจน
นะคะ